집에 갈 때 다 됐으니까 이제 남은 힘 다 써주셨으면 좋겠습니다. 큰
ยินดีต้อนรับ เข้าสู่รายการนาคนลุก สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่าน เกือบทุกศาสนาเชื่อว่ามีโลกหลังความตาย บ้างได้ไปสวรรค์ แต่บุญไม่พอก็อาจจะกลายเป็นผี อยู่บนโลกใบนี้ก็เป็นได้ และในวันนี้พวกเราได้นำคลิปหลอนๆมาอีกเช่นเคย และก่อนชมคลิปในวันนี้ แอดก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานแอดด้วย และหากทุกท่านพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันได้เลยครับ สิ่งมีชีวิตปริศนา คลานเข้ามาที่นักล่าท้าผีขณะหลับในบ้านผีสิง เหตุการณ์นี้นะครับว่ากันว่าเขาได้มาล่าท้าผีในบ้านผีสิงแห่งหนึ่ง ก่อนที่เขาจะตั้งเต็นท์คือพักผ่อนในที่แห่งนี้ แต่ก็ตั้งกล้องไว้เพื่อบันทึกภาพสิ่งที่เกิดขึ้น ลองสังเกตดูในคลิปนี้ดีๆนะครับ มันคือตัวอะไรกันแน่ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ น่ากลัวมากเลยทีเดียว คล้ายคนตัวซีด เดินกลับหัวกลับหาง ราวกับเป็นผีหรือไม่ก็วิญญาณ ลำตัวซูบผอม คล้ายป่วยจิตเวช หรือถ้าเป็นคนก็อาจจะมีนิสัยโรคจิต คลืบคลานไปที่ร่างชายดังกล่าว ขณะหลับไม่รู้สึกตัว แต่ก็โชคดีที่ร่างประหลาดดังกล่าวมันไม่ทำร้ายชายดังกล่าว มันไม่มีการทำร้ายใดๆ ก่อนที่มันจะจากไปในความมืดอย่างลึกลับ ราวกับว่ามาปรากฏตัวแล้วก็ไป ที่หลอนก็คือจังหวะที่มันถอย เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะครับ มันใช่คนหรือเปล่า จังหวะถอยไป น่ากลัวมากเลยทีเดียว เจอแบบนี้ก็น่าตกใจเหมือนกันนะครับ แอดว่า เพื่อนๆเคยคิดไหมว่า บางทีสิ่งของเปลี่ยนไปจากที่เดิมหรืออยู่ไม่เหมือนเดิม เจอแบบนี้ก็น่าตกใจเหมือนกันนะครับ แอดว่า เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับในคลิปนี้ เรื่องเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับชายคนนี้ คือในขณะที่เขาเนี่ยไม่อยู่บ้าน สิ่งของมักจะไม่อยู่ที่เดิม หรือเปลี่ยนไปจากที่ที่มันอยู่ และเขายังโสดอีกด้วย เจอเรื่องราวแบบนี้บ่อยๆ จึงเริ่มสงสัย และเขาก็ได้ติดตั้งกล้องขนาดเล็กไว้ อยากรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ที่หลอนก็คือ อยู่ๆประตูตู้เสื้อมันเปิดได้เอง และที่หลอนไปกว่านั้นก็คือ เก้าอี้อยู่ๆก็ขยับอย่างน่าตกใจ โดยที่ในห้องดังกล่าวไม่มีใคร ซึ่งน่าตกใจมากเลยทีเดียว ไม่รู้ยังอยู่ได้หรือเปล่านะครับ ยังโสดอีกด้วย เจอแบบนี้มีหลอนนะแอดว่า เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร มันคืออะไรกันแน่ มันคือผีหรือไม่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ลองดูดีๆละกัน และก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วย ปลาไม่ตาย เหตุการณ์หลอนนี้ว่ากันว่านะครับ เกิดขึ้นในประเทศจีน โดยแม่ค้าคนหนึ่งนำปลาที่ทอดแล้วมาวางต่อหน้าลูกค้าพร้อมขาย แต่ทำเอาลูกค้าตกใจ ปลาที่สุกแล้ว จู่ๆกลับมีชีวิตอย่างน่ากลัว หลังจากทอดในน้ำมันแล้วประมาณ 20 นาที ขณะนั้นเขาว่ากันว่าปลาดังกล่าวนะครับ ไม่ดิ้นเหมือนตายแล้ว แต่เมื่อนำมาวางขาย ปลามันคืนชีพ ดิ้นจนตัวขาด ซึ่งน่าตกใจมากๆ มันก็เกิดขยับ อย่างไม่คาดฝัน แม่ค้าก็ตกใจครับ ปลามันคืนชีพ
啊，这才是鳝鱼了。
ซึ่งน่าตกใจมากๆ เคยเจอหรือเปล่าครับ เหตุการณ์แบบนี้น่าตกใจครับแอดว่า เคยเจอหรือไม่ก็บอกกันได้
啊，
น่าขนลุกมากเลยทีเดียวสำหรับเหตุการณ์นี้
这才是鳝鱼了。啊，这才是鳝鱼了。
เหตุการณ์หลอนบนเวทีคอนเสิร์ตนักร้องเคป๊อปชื่อดัง เหตุการณ์หลอนนี่นะครับ ว่ากันว่านะครับ เกิดขึ้นขณะทำการแสดงสด เพื่อนๆเห็นมือหรือเปล่าครับทำเอา FC หลายคนตกใจ คล้ายมือผู้หญิงจับที่ไหล่
좋겠습니다. 큰 박수입니다. 우리도 네, 집에 갈 때 다 됐으니까 이제 남은 힘 다 써주셨으면 좋겠습니다. 큰 박수.
น่ากลัวมากที่หลอนไปกว่านั้นก็คือ นักร้องแสดงอยู่คนเดียวบนเวทีดังกล่าว และถ้าสังเกตดูด้านหลัง ไม่ปรากฏใครเลย เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไร เรียกได้ว่าวงการเคป๊อปเนี่ย มีคนลุกฮะงานนี้
우리도
หากไม่ใช่การตัดต่อนะ
힘 다 써주셨으면 좋겠습니다.
และก็มีข่าวลือ บางคนก็ว่าเป็นภาพตัดต่อ แต่บางคนก็เชื่อว่ามันคือเรื่องจริงฮะ และบางคนก็ว่าได้เห็นการแสดงนั้นด้วย เพื่อนๆล่ะครับ มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือไม่ ฝากบอกกันด้วย และถ้าไม่มี ก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วย ปีใหม่แล้ว ขอให้ทุกท่านมีความสุข เจอแต่สิ่งดีๆกันทั่วหน้า และอย่างไรก็ดีนะครับทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ที่ทีมงานเราได้รวบรวมให้ทุกท่านรับชมกัน ไว้เจอกันใหม่ สำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีครับ
វងបាក់វងបាក់វងវងបាក់វងវងស្រីស្រីរំជាលបោតារាំងវងខ្លាំងពេកជ្រុះបាត់ខោក្នុងតិចស្រស់។